ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ที่หลายคนรอคอยวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรายละเอียดทุกมุมของรถคันนี้ ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกภายในไปจนถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ Toyota ได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัย โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ daytime ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม กันชนหน้าและหลังออกแบบใหม่ให้ดุดันมากขึ้น เส้นสายตัวถังมีความโค้งมนผสมผสานกับความคมชัดที่ลงตัว ทำให้รถดูมีมิติและปราดเปรียวมากขึ้น ด้านข้างของตัวรถจะเห็นได้ถึงเส้นสายที่ลากยาวจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลังอย่างต่อเนื่อง มือจับประตูและกระจกมองข้างถูกออกแบบให้เข้ากับตัวถังอย่างกลมกลืน ล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตและมั่นใจทุกการขับขี่ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงยาวที่เชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่ง เพิ่มความโดดเด่นยามค่ำคืนสปอยเลอร์หลังขนาดเล็กช่วยเพิ่มความสวยงามและยังช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์อีกด้วย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสาร Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับปรุงให้กว้างขวางและทันสมัยมากยิ่งขึ้น วัสดุตกแต่งภายในคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์แบบนุ่ม ให้ความสบายแม้ขับทางไกลแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงลำโพงรอบคันให้เสียงคมชัดระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบดิจิทัลช่วยควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังที่สามารถควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้อย่างสะดวก ในด้านสมรรถนะ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ให้กำลังเพียงพอสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันอย่างยอดเยี่ยม อัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือนและให้ความมั่นใจทุกโค้งระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี และเบรก Assist ทำงานร่วมกับระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี และระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี เพื่อเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของ Yaris รุ่นใหม่นี้เพราะมาพร้อม Toyota Safety Sense ที่มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันตามรถคันหน้า นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันถึง เจ็ด ตำแหน่งเพื่อให้ผู้โดยสารทุกคนปลอดภัยตลอดการเดินทาง นอกจากความปลอดภัยและสมรรถนะแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก ยังตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันด้วยพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวาง สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ได้อย่างยืดหยุ่น เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวไกลๆอีกทั้งยังมีสีตัวถังให้เลือกหลากหลาย ทั้งสีมาตรฐานและสีพิเศษแบบทูโทนที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นไม่ซ้ำใคร โดยรวมแล้ว Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก เป็นรถยนต์ที่พัฒนาไปอีกขั้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีใหม่ๆเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ทั้งสวย ประหยัดน้ำมันขับสนุกและปลอดภัย ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ ห้า ประตูขนาดกระทัดรัดที่ครบเครื่อง รุ่นนี้ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมาก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าคุณคิดอย่างไรกับ Toyota Yaris สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป